สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ เออ ดูดูดู ดู ดู มา เจ้าหล่อไปไหน
ถ่ายให้ด้วยพี่
ฮะ
ถ่ายให้ด้วย
เจ้าหล่อไปไหนเนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ
ตาย
ตาย
ตายตาย
ตาย แบบนี้ตายไปทำหมูให้เขากิน
ฮะ โอ้
เอาแล้วไปหาพ่อวันไหน
ว่าจะพรุ่งนี้ครับ รอของพี่สาวฝากมาก่อน
พรุ่งนี้ไปตอนไหน
ดูก่อน ดูหัวหน้าใช้งานไหม ไม่เหลือแล้วค่อยว่านี่ อ่ะ อ่า ขับก็ดี รักษาก็ดี
เสียอย่างเดียว
เสียอย่างเดียว
ที่เล่าไปหน่อย
กินเหล้าเยอะไปหน่อย สายดำๆมันก็ล้างด้วยนี่
นะ
ไหนอะแฟบเฟิบ
แฟบไม่มี รุ่นนี้ไม่ต้องใช้แฟบพี่
โอ้
ละลายเลย ผมรู้นะว่า
โอ้โดนดอก ไม่เป็นไร
ไม่ ผมหยุดแล้วเด้อ ยิง ไม่ว่าจะหยุดกินนะวันนี้ มีกินได้ไหม
นะน้ำเปล่าเบ้ กรุก หวานเจี๊ยบ
เนี่ยไม่กินก็บาง